แค่มีเธอเป็นเพียงปลายฝันและเธอเท่านั้นคือพลังหัวใจ แม้เส้นทางจะห่างไกล
นี่เอาชุดมาให้เอ้ย
แต่ไม่ไกล
มามามา เฮ้ย
ไม่อาจบอกว่ารักเธอมากแค่ไหนบอกเลยทั้งใจจะมีเพียงแค่เธอแม้วันคืนไม่ได้เจอไม่ต้องกลัวเพ้อไม่มีใคร แค่มีเธอเป็นเพียงปลายฝันและเธอเท่านั้นคือพลังหัวใจ
เออเอาก่อนนี่นี่ ชุดไป ชุดมา
แม้เส้นทางจะห่างไกล
ชุดนี่นี่ชุด
แต่ไม่ไกล
ไปดูชุดกันไป
เกินคิดถึงกัน
ดูชุดกัน นี่ นี่ เอาละ นี่ ของพี่เบลใส่ได้ไหม เอาดูดิ ชอบไหม โอ้ยขาบานเอ้ยแจ๋ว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 โอ้โห มัน200 กว่าบาทเลยนี่ยังไม่ถึง100เลยสองชุด นี่พี่บีมโอ้โห ว้าวนี่ อ่าฮะ นี่เอานี่วับนี่ นี่เจ๊กกล้ามด้วย นั่นนะ นี่
วินจะใส่เลยเหรอ
นะ ไหนมาพ่อใส่ให้ มาพ่อใส่ให้อึ๊บอึ๊บอ่ะถอดก่อน ถอดดิอ่ะถอดชูแขน ชูแขนอ่ะชูแขนก่อน อ่ะชูแขน ยกมือเฮ้ย อันนี้เอา ชุดสีเขียวมั่ง มาเอามาเอา ปั๊บ เอาใส่แขน ใส่แขนนี้ โอ้โหเท่เลยใส่แขนนี้ โอ้โห นี่ โอ้โหนี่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 ด้วย ตบมือ
โอ้โหสุดหล่อเลยใส่กางเกงกันลูกใส่กางเกงกัน
มานี่ มานี่นี่นี่ นี่สองชุดเลยเอาเสื้อกล้ามด้วย มาอ่ะนี่อ่ะ มามาหาพ่อ หาใกล้ อึ๊บ เอา อ่ะ อึ๊บ เอายืน ชุบมา โอ้โห เท่เลย มาพ่อมา
ไม่ต้อง
แต่ที่พี่ดูอ้วนขึ้น
มา โอ้โห
เธอเป็นเพียงปลายฝันและเธอ
อันนี้ก็ด้วยอันนี้ก็มี
พลังหัวใจ
นะ ทหารโอ้ยใส่อันเดียวพอแล้ว ไหนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน นะถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนนะยืน
อาจบอกว่ารักเธอมากแค่ไหนบอกเลยทั้งใจจะมีเพียงแค่เธอ
หนึ่งสองสาม
แม้วันคืนไม่ได้เจอ ไม่ต้องกลัวเพลอไปมีใคร แค่มีเธอเป็นเพียงปลายฝันและเธอเท่านั้นคือพลังหัวใจ แม้เส้นทางจะห่างไกล แต่ไม่ไกล ไม่อาจบอก